โอ้ วันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าเป็ดน้อยนะครับ เป็ดน้อยนี่ด้านข้าง นี่ด้านหลังโอ้มันมีสองสีเราได้สีเขียวแน่เลยใช่ไหมมาดูกัน ว้าวเราได้สีเขียวมาครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ครับโอ้โหมันจะหมุนหมุนครับ โอ้ สวยมากเลยครับมีไฟด้วย ตัวนี้ก็คือเจ้าตัว Angry Bird นี่ Angry Bird ก็จะโยกไปโยกไปโยกไปหมุนไป ส่วนตัวด้านบนดูตัวไหนกันดีตัวนี้เป็นเจ้าเป็ดนะครับ เป็ดอวกาศ แล้วก็เจ้าเพนกวิน ปิกาจู นี่ก็เจ้าคิงคอง คิงคอง มีสองสีครับ สีเขียวและสีส้ม ด้านบนตัวนี้ก็คือผึ้งนะครับผึ้ง ผึ้งวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็คือปลาโลมา